สวัสดีครับ ผมท็อปทีมงานฝ่ายขายจากบริษัท Dacon Trading วันนี้จะมารีวิวไฟฉายกันระเบิดยี่ห้อ Pelican รุ่น 3325 ครับ ไฟฉายรุ่นนี้เป็นหลอดไฟชนิด LED แสงสีขาวให้ความสว่าง 171 ลูเมน ให้ระยะทางการส่องสว่าง 136 เมตร ถ่าน 1 ชุดเปิดใช้งานได้นาน 16 ชั่วโมง โดยใช้ถ่าน alkaline 2A 3 ก้อนครับ ไฟฉายรุ่นนี้กันน้ำได้ในระดับ IPX7 พร้อมกันนี้หัวไฟฉายตัวนี้ยังสามารถเรืองแสงในที่มืดได้อีกด้วยครับ Pelican 3325 ได้รับมาตรฐาน Class 1 Class 2 Class 3 Division 1 และ EXIA สามารถทำงานได้ทุกโซน Pelican 3325 วัสดุทำมาจากพลาสติกเกรด EXL Resin เลนทำมาจากโพลีคาร์บอเนต น้ำหนักของไฟฉายอยู่ที่ 173 กรัม และความยาวของไฟฉายอยู่ที่ 15.4 เซนติเมตรครับ สวิตช์เปิดปิดของไฟฉายอยู่ด้านท้ายเป็นปุ่มสีดำครับ ในแพ็กเกจจะแถมถ่าน alkaline 2A 3 ก้อนมาให้ครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อทีมงานฝ่ายขายของบริษัท Dacon Trading ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Dacon Trading ด้วยนะครับ